แก๊งกระต่ายไม้ฟันกลับมาอีกครั้ง หัวกระต่ายและหัวเขียวสุดน่ารักที่หลายคนตั้งหน้าตั้งตารอ <laughs> หนึ่งในนั้นก็คือผมนั่นเองนะครับ ก็กิจกรรมนี้นะครับ เล่น 5 ครั้งนะครับ ก็คือส่วนลดวันแรกนะ ก็จะลดเหลือแค่ 37 เพชร แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันมาผ่านมา 2 วันแล้ว เพราะฉะนั้นผมก็เลยสุ่มไม่ทันนะ เพราะฉะนั้นใครที่สุ่มครั้งแรกเนี่ยก็จะมีส่วนลดให้นะครับ ก็ 37 เพชร ส่วนในคลิปนี้ผมก็สุ่มไป ถามว่าเกลือไหมก็ดูเอาละกันนะครับ เกลือไม่เกลือไม่รู้ แต่ที่รู้ๆคือสุ่มเพื่อที่จะให้รู้ว่ามันเกลือหรือไม่เกลือนะครับ ขนาดผมที่มีเพชรเยอะๆยังออกโคตรยากเลยทุกคนนะ ก็1,000เพชรเป็นอย่างต่ำนะครับนะพัน 2,000เพชรเป็นอย่างต่ำเลย กว่าจะออกนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะได้ก็คิดดีๆสำหรับการสุ่มนะครับ แต่ถ้าใครที่อยากจะสุ่มอยากจะลองวัดดวงตัวเองเนี่ย ร้านเติมเพชรลุงแว่นพร้อมเติมตลอด 24 ชั่วโมง ไป intro
ร้านลุงแว่นรับเติมเพชร Free Fire แบบเมลพาสแล้วก็แบบ UID ในเกม ราคานี้ผมเติมเองการันตีปลอดภัยไม่มีเพชรแดงแน่นอน กดเองทุก ID สนใจติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ทักเฟซส่วนตัวไปเติมกันได้นะครับ แล้วก็ถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนะครับ มาเติมเพชรร้านผมเยอะๆนะครับ ทุกคนอุดหนุนกันหน่อยนะ ขอบคุณครับ
อย่างที่ทุกคนทราบกันดีครับ Free Fire ได้มีการ collab กับ Demon Slayer หรือว่าดาบพิฆาตอสูรใช่ไหมหรือว่ายายบะผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เอาเป็นว่าผมขอเรียกว่าดาบพิฆาตอสูรแล้วกันนะครับ ก็เป็นซีรีส์ที่หลายคนเนี่ยชอบนะครับ เด็กๆน้องๆหนูๆหรือว่าเด็กน้อยเยาวชนเขาชอบดูกันการ์ตูนเรื่องนี้นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมาพาทุกคนเนี่ยไปดูว่าการ collab ครั้งนี้เนี่ยจะเริ่มวันไหน แล้วก็ของรางวัลแจกมีอะไรบ้างนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยทาง Free Fire ได้มีการโพสต์หน้า Facebook ไว้แล้วว่าการร่วมมือสุดพิเศษ Free Fire X Demon Slayer นี่ฮะใกล้เข้ามาแล้ว และในคลิปนี้ก็จะมาบอกด้วยนะว่า วันเปิดตัวหรือว่ากิจกรรมที่ collab เนี่ยคือวันที่เท่าไหร่นะครับนะหลายคนที่อยากได้ของฟรีก็มีหลายคนที่อยากจะเติมซื้อแฟชั่นของอะไรแบบนี้ก็มี เราเป็นว่าเราไปดูกันดีกว่าว่าเปิดวันไหนแล้วก็ยืนยันวันไหน ยืนยันแล้วจากทาง Garena Free Fire หรือ Official ของ Garena Free Fire ครับ ในวันที่ 26 กันยายนฮะจะมีการ collab แล้วก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการสำหรับ Free Fire X Demon Slayer หรือว่าดาบพิฆาตอสูรหรือว่ายายบะนั่นเองนะครับนี่ถึงเวลาออกล่าแล้ว เตรียมตัวพบกับการเปิดตัวครั้งยิ่งใหญ่นะครับผม 26 กันยายน อย่าลืมมาเล่นกิจกรรม Free Fire กันนะแล้วก็ในคลิปนี้ผมก็มีปฏิทินหรือว่า รายการสรุปของทั้งหมดที่ Free Fire จะ collab กับ Demon Slayer แต่ผมยังไม่การันตีว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยย้ำนะครับว่าที่เซิร์ฟเวอร์ไทยจะมีอะไรแจกบ้างนะที่ผมเอามาให้ทุกคนดูเนี่ยคือปฏิทินสรุปกิจกรรมคร่าวๆ ของเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศ ก่อนจะไปดูคลิปฝากมาติดตาม Facebook ส่วนตัวผมด้วยนะครับเพราะว่าผมรับเติมเพชรที่ Facebook นี้นั่นเองนะครับนะก็อย่าลืมไปกดติดตามกันลิงก์ใต้คลิปเลยเอาละ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา นี่ก็คือหน้าตาปฏิทินการสรุปกิจกรรมคร่าวๆนะครับหน้าตาจะเป็นประมาณนี้แหละ นะครับก็จะมีของแจกเยอะแยะมากมาย ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับแต่ปฏิทินสรุปคร่าวๆก็มีให้ดูประมาณนี้แหละของที่แจกนะเนาะ หลักๆเลยก็จะเป็นประมาณนี้คร่าวๆนะครับไม่ชัวร์ 100% ว่าที่เซิร์ฟไทยจะแจกแบบนี้ไหม นะส่วนเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศก็อันนี้เนี่ยเป็นปฏิทินของอินโดนีเซียนะเขาจะแจกแบบนี้ 100% นะครับส่วนเซิร์ฟเวอร์ไทยเราเนี่ยต้องรอติดตามแล้วก็รอลุ้นอัปเดตอีกทีหนึ่งว่าจะแจกตอนไหนแล้วก็ของรางวัลทั้งหมดหรือ skin แฟชั่นที่ Free Fire ได้มีการ collab กับ ดาบพิฆาตอสูร
Chegou a hora,
มีประมาณนี้เลย
solta o som.
ซึ่งผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าผมเนี่ย ไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้อนิเมะเรื่องนี้สักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นผม ไม่รู้ว่า อันไหนมันคือของอันไหนอะเอาง่ายๆสมมุติแบบหน้ากากอันนี้มันคือของอนิเมะตัวละครตัวนี้นะหรือว่าแบบ skin นี้มันคือของไอตัวนี้นะหรือรถอันนี้มันคือลายของใครนะอะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้เท่าไหร่นะครับไม่ได้ติดตามพูดตรงนะครับติดตามแค่ อะไรนะผมดู The Movie เลยอ่ะ <laughs> ผมดู The Movie ที่มันสู้กันบนรถไฟอ่ะเพราะว่า Free Fire ได้มีการ collab ใช่ไหมล่ะผมก็ไปนั่งดูเพราะว่ามัน collab กันเฉยๆ The Movie ที่มันสู้กันบนรถไฟอ่ะใครรู้ว่าภาคอะไรหรือชื่ออะไรก็คอมเมนต์บอกหน่อยละกันนะผมลืมไปแล้วแต่จำได้ว่ามันสู้กันบนรถไฟอ่ะเหมือนมันหลับอยู่ในภวังค์หรือมันโดนมนต์สะกดหรือสักอย่างหนึ่งอ่ะ แล้วก็สู้กันบนรถไฟผมก็ดูแค่นั้นแหละเป็นภาค The Movie นะครับส่วนใครที่เป็น FC หรือติดตามก็คอมเมนต์บอกหน่อยละกันว่า The Movie เรื่องอะไรผมจำไม่ได้แล้ว แต่หลักๆของที่แจกก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับผมไม่ได้ การันตี 100% หรอกว่าของทั้งหมดที่จะมีการแจกเนี่ยอยู่ในหน้าของปฏิทินตัวนี้ไหมเพราะว่าปฏิทินตัวนี้เนี่ยมันเป็นของเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศนะครับยังไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์ไทยแต่อย่างใด 100% นะครับเพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายฟรีก็รอดูที่เซิร์ฟไทยนะสำหรับแฟชั่นนะครับทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ที่เข้ามาหลักๆนะใครที่อยากจะได้แฟชั่นก็เอามาให้ดูแล้วไม่แน่ใจว่าชุดไหนแจกฟรีและก็ไม่แน่ใจว่าอันไหนได้ฟรีอันไหนเสียเงินนะครับ เพราะฉะนั้นต้องรอติดตามจริงๆปฏิทินที่เซิร์ฟเวอร์ไทยนะ
Solta o som.
แต่เซิร์ฟเวอร์ไทยก็จะตามมาเร็วๆนี้แหละใครที่เป็น FC หรือว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้หรือว่า แฟนตัวยงของการ์ตูนหรืออนิเมะเรื่องนี้ไม่ควรพลาดจริงๆ เพราะว่าของ rare หรือของ collab เนี่ย อาจจะไม่กลับมาอีกเลยก็ได้
Chegou a hora.
น้อยมากที่จะกลับมาทุกคน เพราะฉะนั้นมีโอกาสก็เก็บไว้ซะ มันเป็นของ rare หายากนะครับ อย่าง แร็กนาร็อกใช่ไหมก็ไม่กลับมา ใครที่เป็น FC แร็กนาร็อกก็ โชคดีไปได้รับของรางวัล ส่วนรอบนี้ก็คือ ดาบพิฆาตอสูร ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ ผมแนะนำให้เก็บไว้ มีโอกาสเติมเก็บเติมเก็บได้นะครับ เพราะอาจจะเป็นของ rare ในอนาคต อย่างAttack on Titan อย่างเงี้ย collab รอบเดียวไม่กลับมาอีกเลย เห็นไหม คือมัน rare มาก ซึ่งผมบอกตรงผมก็ซื้อไม่ทันนะ Attack on Titan นะครับ เพราะฉะนั้นมีโอกาสก็รีบๆคว้าไว้
Chegou a hora. Solta o som.
นะสำหรับพวกแฟชั่นหรือของ collab ต่างๆ ในการ collab ครั้งใหญ่ๆเนี่ย ผมแนะนำให้ทุกคนเตรียมพร้อมไว้ให้ดีๆ สำหรับการ collab เนาะ นี่เห็นไหมฮะ ชุดก็จะมีประมาณเนี้ยไอ้สีส้มๆเนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นทันจิโร่ใช่ไหมเออ นี่สีส้มๆนะครับ แล้วชุดสีเขียวมันมาได้ยังไงวะ เออ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ใช่ไหมอันนี้ทันจิโร่ไหม ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไอตัวน่าจะเป็นอันนี้น่าจะเป็นตัวพระเอกนะครับทันจิโร่ใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันเนาะ ผิดพลาดยังไงขออภัย ผมไม่ได้ติดตามหรือไม่ได้เป็น FC แฟนพันธุ์แท้หรือแต่อย่างใดเนี่ยอ่ะหมดแล้วนะครับ หลักๆก็มีเท่านี้แหละสำหรับแฟชั่นนะเนาะใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยที่ช่อง YouTube KTC Gamer ไปจุดเดี๋ยวอัปเดตรางวัลหรืออัปเดตของฟรีที่เซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยผมจะมาอัปเดตให้อีกทีนึงแล้วกันว่ามีอะไรแจกบ้างเนาะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์กระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ